บอกกับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ว่า ต่อให้เบื่อหน้าดิฉันแล้ว ก็จงเบื่อแล้วเบื่ออยู่และเบื่อต่อไป เพราะดิฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนจนกว่าจะชนะค่ะ
ก็นั่นแหละมึงชนะแต่มึงโง่กันไง ซึ่งประชาชนเลือกมานั้นเป็นคนไปโหวตค่ะไม่ใช่มึงคนเดียวจะต้องโหวตได้และไม่ใช่คนสิบสี่ล้านคนที่ปิดหีบไปแล้ว ตอนอภิปรายเนี่ยน้องก็ฟังอยู่ไม่ใช่เหรอฟังค่ะนั่นแหละฟังเสร็จแล้วเนี่ยทำไมอ่ะทำไมคะทำไมถึงไม่รู้จักถอยในสภาล่ะวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีคลังในชื่อสิริกันยุงแล้วนะวันเนี้ย ไม่ได้ชื่อเศรษฐาหรอก
หลังจากที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาช่อพรรณิกากรณีโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์หมดสิทธิ์ทางด้านการเมืองตลอดชีวิตนะคะซึ่งต่อมาทางด้านของช่อพรรณิกาเองก็ได้มีการออกมาพูดบนเวทีบอกว่าจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะชนะล่าสุดดร.มัลลิกาเมื่อได้ฟังถึงกับอัดคลิปสวนกลับช่อแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเรื่องของจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะชนะจะเผ็ดร้อนแค่ไหนชมจากคลิปพร้อมกันค่ะจบเส้นทางการเมืองอย่างสิ้นเชิงสำหรับหลังศาลฎีกามีคำพิพากษานางสาวพรรณิกาวานิชหรือช่อแกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตสสพรรคอนาคตใหม่กระทำผิดฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงโดยให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันต่อมานางสาวพรรณิกาได้มีการกล่าวช่วงหนึ่งของวงเสวนาตื่นเถิดประเทศไทยในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินว่าอยากบอกไปยังผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ต่อให้เบื่อหน้าดิฉันแล้วก็จงเบื่อแล้วเบื่ออยู่เบื่อต่อไปเพราะดิฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะชนะล่าสุดดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขอัดคลิปฝากไปถึงช่อพรรณิกาบางช่วงตอนว่าแป๊บหนึ่งนะคะช่อได้ข่าวว่ามึงชนะไปแล้วมึงไม่ต้องรอชนะมึงชนะไปแล้วมึงได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองคนไงมึงชนะไปแล้วก็มึงชนะแต่มึงโง่กันไงชนะแต่ดันไม่มีทักษะชนะเสร็จก็ต้องอ่านกฎหมายอ่านระเบียบอ่านระบบการปกครองระบบรัฐสภาด้วย
บอกกับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ว่า ต่อให้เบื่อหน้าดิฉันแล้ว ก็จงเบื่อแล้วเบื่ออยู่และเบื่อต่อไป เพราะดิฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนจนกว่าจะชนะค่ะ
เออแป๊บหนึ่งนะคะช่ออะไรนะคะพี่ได้ข่าวว่ามึงชนะไปแล้วค่ะมึงชนะไปแล้วแล้วคะเออมึงชนะไปแล้วแหละ มึงไม่ต้องรอชนะค่ะมึงชนะไปแล้วแล้วเออมึงได้ร้อยห้าสิบสองคนไงมึงชนะไปแล้วแล้วเออใช่ใช่มึงชนะไปแล้ว แล้วทำไมถึงไม่ได้มีอำนาจล่ะคะพี่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็นั่นแหละมึงชนะแต่มึงโง่กันไง แล้วยังไงนะชนะแต่ดันไม่มีทักษะไงแล้วยังไงก็ชนะเสร็จแล้วก็ต้องอ่านกฎหมายอ่านระเบียบประเพณีนะอ่านระบบการปกครองแล้วก็อ่านระบบรัฐสภาด้วยใช่ไหมล่ะใช่ค่ะพี่เออเนี่ยระบบรัฐสภาไม่ใช่ระบบระบบประธานาธิบดีแต่ว่าชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีค่ะเราจะไม่ได้เป็นทันทีค่ะทำไมคะเราจะต้องมีการโหวตในระบบรัฐสภาค่ะยังไงนะระบบในรัฐสภาเขาเรียกว่าพอชนะมาปุ๊บเนี่ยเราจะประกาศว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีเราประกาศไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราต้องไปโหวตชื่อนั้นในสภาโดยให้ผู้แทนราษฎรซึ่งประชาชนเลือกมานั้นเป็นคนไปโหวตค่ะไม่ใช่มึงคนเดียวจะต้องโหวตได้และไม่ใช่คนสิบสี่ล้านคนที่ปิดหีบไปแล้ว แล้วเพราะฉะนั้นชนะการเลือกตั้งแต่ขณะเดียวกันการจะเลือกคนเป็นผู้นำประเทศเนี่ยจะต้องให้นะคะคนที่ชนะการเลือกตั้งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนต่างๆเข้าสภาไปแล้วให้ตัวแทนที่ประชาชนที่คุณเลือกมามึงประชาชนของมึงก็เลือกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนั่นน่ะนั่นน่ะไปอยู่ในสภาเสร็จแล้วก็ให้ประชาชนซึ่งซึ่งตัวแทนพวกนั้นน่ะไปนั่งกองกันอยู่ในห้าร้อยคนนั้นน่ะเป็นคนโหวตค่ะเป็นคนโหวตเป็นคนโหวตไม่ใช่ว่าประชาชนปิดหีบเสร็จปุ๊บโอ๊ยเฮ้ดีใจอันนั้นระบบประธานาธิบดีค่ะประเทศอเมริกาเป็นอย่างนั้น แต่ของเราของเราระบบรัฐสภาค่ะของเราไม่ใช่ประธานาธิบดีไม่ใช่ประธานาธิบดีค่ะของเราเป็นระบบอะไรนะพี่มอลลี่เป็นระบบรัฐสภาค่ะเป็นระบบรัฐสภาค่ะ แล้วทำไมถึงพวกหนูเลือกตั้งชนะมาทำไมถึงไม่ได้เป็นนายกทำไมถึงนะเออไม่ได้เป็นรัฐบาลล่ะคะเอออันนี้พี่ได้ข่าวว่าเออนะคะเกือบจะได้เป็นนะคะเกือบจะได้เป็น เกือบจะได้เป็นแล้วทำไมล่ะปรากฏว่าไม่ลดลดลาวาศอก ได้ข่าวว่าในรัฐสภาเนี่ยพวกสวก็ดีพวกสสก็ดีเขาอภิปรายกันให้หึ่มเลยอภิปรายอภิปรายอภิปรายตอนอภิปรายเนี่ยน้องก็ฟังอยู่ไม่ใช่เหรอฟังค่ะนั่นแหละฟังเสร็จแล้วเนี่ยทำไมอ่ะทำไมคะทำไมถึงไม่รู้จักถอยในสภาล่ะ ในสภาถ้าเกิดว่าลุกขึ้นพูดจากนั้นปุ๊บถอยหนึ่งข้อเพื่อไปอีกสิบข้อเท่านั้นก็ได้เป็นแล้วค่ะนายกรัฐมนตรีและได้เป็นรัฐบาลวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีคลังในชื่อสิริกันยุงแล้วนะวันเนี้ย ไม่ได้ชื่อเศรษฐาหรอก อืม นั่นแหละค่ะ เราชนะไปแล้วค่ะไม่ต้องรอชนะอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะ อีกสี่ปีข้างหน้าต่อให้ชนะอีกมันก็คือชนะเหมือนกันละค่ะชนะเหมือนครั้งนี้ละค่ะ แล้วยังไงคะก็อาจจะไม่ได้เป็นอีกอะค่ะ แล้วยังไงนะคะเอาก็ถ้าอย่างทะเลาะทะล่ากันอยู่อย่างนี้มันก็จะไม่ได้เป็นอีกไงไม่ใช่ว่าเราไม่เคยชนะเราชนะแล้วเออชนะแล้ว แต่ดันไม่เฉลียวฉลาดเอง ก็เหนื่อยใจกับพวกเธอ อัตราสูง อืม
คุณมัลลิกาเขาจัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ สงสัยว่าคุณช่อจะต้องมีการปรับ mindset ใหม่แล้วล่ะค่ะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเข้าใจอะไรผิดกันแน่ๆล่ะค่ะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะติดตามข่าวสารในรอบวันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมข่าว STALKER กันค่ะ